คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่อง แม่น้อยพารวย และมนทการพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะ แอดก็เดินทางมาอยู่ที่ลานถ้ำปู่นาคนะคะ แอดจะมาตามตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ให้กับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ตัวเลขแนวทางปู่นาคนะคะ เข้าเต็มๆเลยเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปโค้งสุดท้ายที่แอดมาตามให้ท่านผู้ชมนะคะ ปู่นาคเพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันคล้ายๆนะคะ คล้ายๆฝันหลับๆตื่นๆประมาณนี้เนาะค่ะ ที่ปู่นาคเพิ่นเว้าสู่ฟังเกือบบ่คืนว่าซั่นค่ะ เพิ่นฝันเกือบวิญญาณเพิ่นออกจากร่าง เกือบเข้าร่างบ่ได้ว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม ปู่นาคเพิ่นก็เลยมั่นใจฟันไปที่อายุของปู่นาคนะคะ 57 ปีเนาะค่ะ ท่านใดกลับก็จะมีโชคนะคะ ก็แต่ตัวเลขของปู่เพิ่นก็ให้มาแค่ 4 คู่ 4 หางเท่านั้น โค้งสุดท้าย แล้วก็ตัวเน้นของปู่ก็คือ 93 กับ 57 เนาะค่ะ ก็หลายๆท่านก็จะมีโชคนะคะ และเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะคะท่านผู้ชมมาเบิ่งมาชมนำกันนะคะ ว่าปู่นาคเพิ่นจะมีตัวเลขต่องวดให้ไปเนาะค่ะ
โอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ มีเสียงรบกวนขออภัย
สวัสดีค่ะปู่
สบายดี สบายดี เอา ขออนุญาตเว้าไมค์จักหน่อยเนาะ เสียงดังเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะปู่
เดี๋ยวเอา เว้าไมค์จักหน่อยได้พี่น้อง เพราะเสียงดังฟังชัด เสียงปู่นาคก็แฮงบ่มีมื้อนี้ รับจดหมายตอบคอมเมนต์ของลูกศิษย์ลูกหา ผู้เพิ่นโชคดีเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ว่างหนึ่งหันว่างไปงวดหนึ่ง อันนี้ก็เข้ามาสองงวดแล้วนะ เข้ามาสองงวดแล้ว เข้ามาสองงวดแล้ว ก็ดีใจนำพี่นำน้องนำป้านำลุงเบิดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ช่วงข้าวอยากหมากแพงเนาะอีพ่อเนาะ
เอา สวัสดีปู่
ครับ สวัสดีทางช่องอีพ่อ
สอพาโชค
สอพาโชค มนทการพารวย จี๊ดพารวย
แม่น้อยพารวย
แม่น้อยพารวย
สอพารวย
สอพารวย คุณแม่เย็นพารวยบ่
แม่นาง
อ๋อ แม่นวล แม่นาง แม่นางพารวย แม่นวลพารวย
ครับ
จำกันแทบสิบ่ได้
โอ้ นั่นเนาะค่ะ ปู่ ป้ายนั่นเนาะ ที่มา
นั่น โค้งสุดท้าย ยังบ่ทันได้ลบออกอยู่ เอาไว้เป็นที่ระลึก
วงกลม 93 กับ 57 แอดก็ซื้อแต่ 93
93 เอาไปออกอ้ายใหญ่พุ้น ธ.ก.ส. พุ้น เอ้ย เขาจะว่าพ่อเอ้ย มันไปออก ธ.ก.ส. กันละ ซ่างมัน มันสิมาอยู่ดอก <laughs> แต่เฮาบ่รู้จักว่ามันสิมาตัวใดเนาะ เปิดตัวใหญ่นั่น เปิดตัวใหญ่นั่น บ่ทันกัน โอ้ มันเสียงดัง เอาเสียบตัวน้อยก็ได้ลูก พ่อบ่ไหวเมื่อคืนเราก็เลยออกมานอนพักผ่อนอยู่ทางนอก มีเวลาได้ภาวนาเจ้าของอยู่พี้ เฮ็ดอาสม อยู่แต่เจ้าของอยู่พี้ <laughs> เปิดเบอร์ 3 เลย เปิดเบอร์ 3 เลย เออ มันก็สิติด โอเค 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 หมานกันบ่น้อพี่น้องทั้งช่อง FC แต่ละช่องแต่ละช่อง แต่ละช่องแต่ละช่อง ผู้มาถ่ายทำปู่นาคก็ดีใจนำเด้อ ถือว่าได้เป็นสะพานบุญ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุป้า คุณป้าคุณลุงสุผู้สุคนนั่นละ บุญคันเวลามันมาฮอดมันก็ได้กันจังซี่แหละพี่น้อง คันมันบ่มาฮอด แล่นไปฮอด 10 บ้านซาหาบ้านลือมันก็บ่ได้ แต่ว่าอีพ่อว่าแล่นไปเด้อลูกเด้อ นั่งอยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้ดอก คันยามเวลามันสิได้ มันสิเป็นจังซั่นแหละอีพ่อ จังว่า แต่ว่าลูกว่าลูกๆนี่มันมีพิษสนิทอยู่ในตัวเจ้าของ หาลางเทื่อมันสิได้ ก็คือจังบอกว่าคือจังกุมารน่ะ 20 กว่าปีรับธรรมมาเนาะ เป็นหมอเทพเป็นหมอธรรมมาได้ 20 กว่าปี บ่มีผู้ใดมาลง กุมารน้อยมาลงมาให้ได้โชคซ้ำแตกจนจนนั่นน่ะ งวดนี้ก็ว่าเจ้าของตายไปเนาะ ตายไป คันมันบ่ออกอายุก็สิแม่นออก พ.ศ. เกิด ออกอายุพี่น้อง เพียงแต่แค่ว่าปู่นาคกลับมา มันก็เลยกลับ
แม่นค่ะปู่
นั่นล่ะ คันว่าตีเข้าข้างเจ้าของนี่มันตะการ ปู่นาคก็เป็นคนบ่มักเข้าข้างเจ้าของ แต่ว่าถ้าซื้อจั่งใดมันก็ถืกนะ อันผู้ฉลาดซื้อนั่นน่ะ
แม่นค่ะ
จั่งใดก็ถืก
จั่งใดก็ถืก 7557 เฮ็ดจั่งใดก็ถืก ยกเว้นส้มตำเปรี้ยว ซื้อบนออกแต่บนสิ บ่จั่งซั่นน่ะ
เพราะว่าในเฟซบุ๊กปู่เห็นอยู่เนาะค่ะ ปู่ก็ว่ากลับด้วย
กลับด้วย แม่น บนล่างด้วย
แม่นค่ะ
ปู่นาคบอกไว้แล้ว คันผู้ใดบ่ถืกก็ต้องห้วย จั่งสิว่าจั่งใดซั่นน่ะ คันสิว่าเหลือแต่เสาหัวกับแนวอื่นตอนนี้เนาะ แม่นบ่
แต่ว่าคันแปลคือจั่งปู่เว้าอีหลี
แต่ว่าปู่นาคบอกว่าวิ่งในขนาด 5 กับ 7 นี่ปู่นาคยังบ่บอกให้วิ่ง ปู่นาคบอกให้วิ่ง 3 ตัวเดียว
ค่ะ ก็มา 03 เนาะค่ะ
ว่า 03 เนี่ยว่าปู่นาคว่า 3 มันมาแรงนะ เอาเลข 3 ไว้ก่อน เพียงแต่แค่ว่าเฮามั่นใจว่าเลขกุมาร 93 สิออก บังเอิญว่าขึ้นตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ขึ้นตัวหนึ่งเป็น 03 พี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะ มันก็มีเข้ามีออกมีหลุดแน่กันธรรมดา เรื่องตัวเลขตัวเบอร์ เรื่องพี่น้องป้องปายสังเกตเบิ่งป้ายได้ เหลือเลขตัวใดแน่ เหลือ พ.ศ. เกิดปู่นาค
เนาะ ให้สังเกตดูนี่ อันนี้ต่องวด
บอกเป็นใน
ใน
บอกเป็นในๆ ให้สังเกตป้ายปู่นาค พ.ศ. เกิดปู่นาค แล้วก็โตมันกลับ โตมันกลับ ปู่นาค 57 ปีเต็ม วันที่ 1 ตุลาคมนะพี่น้อง 2508
ได้ข่าวว่าออกซุปีเด้ แม่นบ่ปู่
ถืกซุปีพ่อ ถูกทุกปีตั้งแต่ปี 60 มา วันเกิดปู่นาค ถูกทุกๆ ปีตั้งแต่ปี 60 มา
ตั้งแต่ 60 มา
ตั้งแต่ 60 มาออกทุกปี แต่ปีนี้ปู่นาคบ่ทันได้บอกผ่านเท่าใดว่าวันที่ 1 ตอนบ่ายๆ มา ปู่นาคจะ 58 ปี
นั่น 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 วันที่ 1 58
วันที่ 1 นี่ 58 ปีเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 1 นี่ 58 ปี ให้พี่น้องพิจารณาเอานะ ปู่นาคเกิด พ.ศ. 2508 1 ตุลาคม ซึ่งวันที่ 1 ตอนช่วงเช้าๆ เนี่ย ปู่นาคจะครบ 57 ปีเต็ม ค่อยบ่ายมา ปู่นาคเริ่ม 58 ปี
หวยออกพอดี ช่วงหวยออกพอดี
ช่วงหวยออกว่า บ่ได้ว่าบอกเลขเด้
ให้พิจารณา
พิจารณา พี่น้องป้องปาย แต่ปู่นาคจะปล่อยหลักเน้นจริงๆ แล้ววันที่ 30 ตอนแลงเด้อ มนตการเด้อ
ที่ 30
ให้พากันมาพี่
ค่ะ
30 ตอนแลง
30 ตอนแลงทีเดียวเด้ออีพ่อ ส่วนเลขอีพ่อเพิ่นสิมาลงหั่น แล้วแต่เพิ่น คือจั่งมื้อแลงนี่
ค่ะ
คือจั่งมื้อแลงนี่ แล้วแต่พ่อหรือผู้ใดสิมา เพราะว่าวันพระปู่เปิดร่าง เปิดกายสังขารเจ้าของ เพราะว่าสวดมนต์ปล่อยให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ลงประทับได้เต็มที่ ผู้ใดก็ได้ลงประทับได้เต็มที่ในการสวดเสริมเพิ่มบารมี ให้แก่ลูกแก่หลาน ให้แก่อีพ่ออีแม่ผู้เพิ่นมาเข้าสายศีลนำเฮา หรือผู้เพิ่นอยู่ในโฮงธรรมลูกหลานต่างๆ ก็ได้นะ ตอนนี้ตัวเลขที่เหลือของปู่นาคคือ พ.ศ. เกิดเด้อพี่น้อง คือ พ.ศ. เกิดนะ คือ พ.ศ. เกิด ย้ำไว้ก่อนคือ พ.ศ. เกิดเท่านั้น ส่วนอายุจะเต็ม 57 ปีนี่ ก็ให้พี่น้องพิจารณา 58 ปีก็ให้พี่น้องพิจารณา เพียงแค่อันนี้ปู่นาคบอกคร่าวๆ ไว้ก่อน มาก็มีตัวเลขให้ อันนี้บอกคร่าวๆ เด้อ มนตการเด้อ บ่แม่นว่าปู่นาคเน้นเด้ ปู่นาคจะเน้นคือวันที่ 30 วันเดียว
ค่ะ แต่เผื่อเอฟซีเพิ่นอยากหยิบจับลอตเตอรี่
อันนั้นเป็นเรื่อง แล้วแต่พี่น้องเฮาสิไปพิจารณา ค่ะ พี่น้องเฮาแล้วแต่สิพิจารณาเอา เพราะว่าปู่นาคไปหาซื้อเลข 75 บ่ได้นะ ปู่นาคได้แต่ 57 ไปหาซื้อลอตเตอรี่ เพราะบ่เป็นคนบ่กันเอาแล้วซื้อ เอาซื้อถิ่มไว้ก็น่าเลยว่าสิ ไปเลขขายเลข 75 บ่พออีบ่ มันเบิด ลูกศิษย์ลูกหาแล้วมันก็ไปหาซื้อมันอยู่หนองหานเนี่ย แต่ว่าพอบอกก็ไปหาซื้อไว้เบิดลอตเตอรี่ 57 75 มันก็เป็นรถเล็ดเหลือ 57 สองใบ โอ้ย เอาให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮงก็ดีใจแล้ว อีพ่ออีแม่มื้อแลงพุ่นละปู่สิแตกจนๆ มา มื้อนี้ก็พากันไปทำโรงทานแล้วก็มา
โอ้ ไปเฮ็ดโรงทาน
วันนี้ปู่นาคไปทำโรงทานขนมจีนที่วัดป่าพระธาตุดงยางพี่น้อง มื้อแลงนี่ก็เฮ็ดขนมจีนโรงทานเด้อ มนตการกับอีพ่อกับจิตก็มื้อแลงก็พากันมาอีกก็ได้
ค่ะ
มากินขนมจีน มาฟังเบิ่งหาพ่อเพิ่นมาหา
ค่ะ
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ไปที่วัดพระธาตุดงยาง ไปเห็นของเก่าแก่เพิ่น ของเก่าแก่โบราณ ผู้ใดลักเอาไปแล้วก็อยู่บ่ได้ ผัวตายเมียตายได้เอาคืนมาไว้ให้ ผัวตายเมียตาย ปู่นาคก็เลย ผู้ใดก็หุ้มมาหาปู่นาคไปเมื่อเช้านี้ พ่อมาเบิ่งของแหน่ ว่าซั่นว่าหามีเลขว่าหนึ่งให้เด้ เพิ่นว่าเนาะ ว่าหนึ่งให้ก็ให้ตัวใดล่ะ 357 ว่าหนึ่ง เพิ่นว่า เอาก็เลขตัวเดียวกับปู่นาคว่าลงก่อนน่ะ ปู่นาคก็เลยไปเบิ่ง แต่ว่าบ่ทันบอกดอก บ่ทันมั่นใจ คันสิบอกลงไปนี่ บ่มันเกี่ยวเลขปู่นาคนี่ เอาบ่ล่ะ
เอาอยู่ค่ะปู่
เลขของเนาะ
เป็นเลขของ
เป็นเลขของ
ค่ะ
ที่ปู่นาคไปเห็นที่วัดป่าภูดงยาง
โอ้
วัดป่าบ้านดงยาง
เลขของค่ะ
เลขของศักดิ์สิทธิ์ ก็สิว่าศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนั่นน่ะ เขาเจ้ากรมศิลป์ กรมศิลป์มาเอาหินไปตรวจก็อยู่บ่ได้ ก็เอาหินขึ้นมาวางไว้ให้เพิ่นคือเก่า บัดนี้คนลักเอาของไป ผัวตายเมียตายไปไว้ไสก็เดือดร้อน เพิ่นได้กลับขึ้นมาให้เพิ่น หากก็เอากลับขึ้นมานี่ หากก็เอากลับขึ้นมา ผู้เฒ่ามา พ่อไปเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ได้เลข ฟังเด้อ บัดนี้เด้อ ปู่นาคเห็นมื้อเช้าเนี่ยเนาะ ไปขอเพิ่น ไปเฮ็ดอันนี้ได้เลข 785 พี่น้อง สามตัว เนี่ย เห็นบ่ มันเตะเข้าโกเจ้าของอย่างนี้
785
เนี่ย
อายุเต็ม
อายุ
อายุเต็ม เออ เห็นเป็นจั่งซั้นอีหลี
ค่ะ
เห็นเป็นจั่งซั้นอีหลี ก็เลยบอกพี่บอกน้อง บอกเอฟซีนั่นล่ะ ไปพิจารณาไว้เบิ่งก่อน อันนี้คือเลขฆ้อง บ่เกี่ยวกับเลขปู่นาค
ค่ะ เลขปู่นาคจะขึ้นกระดานเนาะ
เลขปู่นาคต้องขึ้นกระดาน ตัวใดเน้นก็จะวงกลมไว้ให้
ค่ะ
ลักษณะนั้น ว่ามันเลขปู่นาคออกตัวไหน ถืกว่าละเลขปู่นาค เอาก็ถืกละถืกตัวใดบอก 75 มันออก 57 เอา เจ้าบ่กลับมาละซั่น เจ้าสิว่าจั่งใดแม่นบ่
แม่นค่ะ
มัน โอ้ย เจ้าบักเจ้ากินข้าวคำเดียวปานนั้น เพิ่นบ่เนาะ เพิ่นว่า โอ้ย บ่จักความสิเว้านำ ก็เลยว่า เออ บ่มักก็ผ่านไปพ่อเอ้ย ก็เลยว่าจั่งซี้ ผู้ข้าบ่ได้ ขนาดผู้หมุนอยู่หั่นมันก็บ่รู้จักนี่ว่ามันสิหมุนออกตัวใดแม่นบ่ เฮาก็มีบอกแค่แนวทางไงเนาะ แม่นบ่ มนตการ
แม่นจ้ะปู่
เออ เฮาก็บอกแนวทางไป ส่วนพี่น้องสิพิจารณา เพราะว่าปู่นาคบอกเลยว่าเงินมันบ่แม่นของปู่นาค มันเป็นของเอฟซีแต่ละช่องแต่ละช่อง ที่จะเป็นผู้ตัดสินใจ อย่างช่องต่างๆ เป็นผู้นำเสนอ ว่าอาจารย์นี่สมเพิ่นมาตัวนี้ อาจารย์นี่มาตัวนี้ อาจารย์นี่ เอามารวมให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นเสียสละเวลาส่ำใดไปหั่นมานี่ เฮานั่งอยู่บ้านถ้าเบิ่งซื่อๆ แหม <laughs> เจ้าสิซื้อเจ้าบ่ซื้อก็ซ่างเจ้าล่ะนะ มนตการ
ค่ะ คันบ่ซื้อก็บ่ได้เสียเงิน
บ่ได้เสียเงิน พี่น้อง บ่มีอยู่เท่านั้น คือแม่ครูคนหนึ่งนี่แหละ คันแม่นลาวซื้อลาวสิบ่ถืกหลายบ่
อ๋อ แม่ครูบ่ซื้อบ่คะ
รับปากไว้ว่าจากนี้ไปถึงปีใหม่ แม่ครูสิบ่ซื้อ สิให้ลูกศิษย์ลูกหาได้
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้มาละสองงวด
ค่ะ
แม่ครูบ่ซื้อ ดีใจนำ ก็เลยว่า เฒ่าเอ้ย อย่าซื้อเถาะ ให้ลูกให้เต้าเขาซื้อ
ค่ะ
คันลูกเต้าได้เขาก็มาใส่ปากเขาคือเก่านั่นละ ปู่นาคก็เลยบอกจั่งซี้ ลาวก็เลยบ่ซื้อ คันแม่นลาวซื้อคือเก่า ปะโถ มันสิต่ำกว่าแสนสองแสนพุ้นเนาะ
เพราะว่า นิสัยลาว เลขปู่วงกลมให้ก็มีแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้ มี 93 ดีเพียงมันบ่ออก 93 ไปออก 03 อาจจะว่าปู่นาคว่า 0 กับ 3 กับ 8 เป็นตัวเดียวกัน มันก็จะบ่ออก 08 มันได้เอารถ <laughs> คันแม่นปู่นาคตีกัน ปู่นาคว่าน่ะ ปู่นาคสิมักจั่งซี้ 3 กับ 8 ตัวเดียวกัน ปู่นาคเสียจั่งซั้นเด้อ อันนั้นเลขของศักดิ์สิทธิ์วัดพระธาตุดงยางเด้อพี่น้องเด้อ วัดพระธาตุดงยาง
แต่ตัวเลขปู่นาคก็คือปล่อยวันที่ 30 เนาะ
ปล่อยวันที่ 30 เทื่อเดียว
ค่ะ
เนาะพี่น้อง และก็ยกเว้น จะเน้นให้คือวันที่ 30 ยกเว้นพ่อเพิ่นมา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาหาปู่นาค อย่างเช่นตอนเย็นนี่วันพระ
ค่ะ
คันมาก็สิลงกระดานให้
ค่ะ
แต่มื้อสุดท้ายสิวงกลมให้
ค่ะ
มีอยู่ส่ำนั้น
ค่ะ
เลขของปู่นาค เอา มีหยังอีกบ่บัดนี้อีพ่อ ผู้ใดสงสัยก็ถามมาได้ แจกให้ได้ ปุ้ย ให้ก็นักข่าว <laughs> แจก
แต่วันที่ 1 เนาะค่ะปู่ ผู้ใดอยากมาร่วมลุ้น
อยากมาร่วมลุ้น อยากมาผูกแขนปู่นาค อยากมากินข้าวปุ้น อยากมากินข้าวบาตร มีเบิดอยู่เนี่ย มื้อนั้นต้อนรับ ยามมื้อแลงมีวงดนตรี มนตการก็มาร้องเพลงให้ฟังแหน่
<laughs> วันเกิดนี่ค่ะ วันเกิดมื้อเดียวกันกับปู่
โอ้ มาจัดพร้อมกันเลย มาจัดพร้อมกันเลย เฮานั่นน่ะ มาจัดพร้อมกันเลย วันที่ 1 ตุลาคมนั่นน่ะ มาจัดพร้อมกันเลย
วันที่ 1 เฮาได้นกหลายต่อเด้อค่ะ ได้ฉลองถูกหวยแล้วก็ฉลองวันเกิด
ถูกหวย ฉลองวันเกิดพร้อม ของแอดมินพร้อมนะพี่น้อง แอดมินมนตการนำ ย้ายมาใส่นำกันโลดเนี่ย มันก็ม่วน ลูกศิษย์ลูกหาก็สิเดินทางมาแล้ว ทางกรุงเทพฯก็สิมา
ค่ะ
งวดวันหนึ่งนี่ก็ โอ้ เฮจนๆ กันอยู่ ก็พอดีก็ได้เงินนำลูกนำเต้าละ เพชรลงทันมนตการเอ้ย
ค่ะ
ลำพังพอบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ อาศัยนำลูกนำเต้าก็พอได้กินแหน่ ก็เรื่องสักยันต์
อ๋อ ปู่มีสักยันต์นำเนาะค่ะ
สักยันต์ มีแต่สักยันต์เท่านั้น ปู่น่ะพอได้อยู่ได้กินนำเรื่องสักยันต์ พอได้มาหยอดปากมื้อสองมื้อก็มีผู้มาสักลายหนึ่งสองลาย
ค่ะ
ก็พอได้กิน บ่แม่นกินแต่เจ้าของเด้ บัดนี้ทำโรงทาน
ค่ะ
ผู้ใดเนาะพี่น้องป้องปาย ผู้ใดมาก็แวะมาก็ได้กินน้ำกินใน ได้กินข้าวกินน้ำ ได้อยู่เย็นมีแฮง ปู่นาคเฮ็ดไปจั่งซี้เพราะว่าเงินเพิ่นให้มาเฮาก็ทานต่อ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ก็คือ FC ให้ปู่นาคมานี่ล่ะ คันบ่ซั้นก็บ่มีเงิน FC ปู่นาคสิมีลานธรรมใหญ่ปานนี้
ค่ะ
ลำพังปู่นาคจะมานั่งสักลายละ 200 300 <laughs> ดูดวงขันละ 12 บาทอยู่นี่มันสิได้หยังอยู่หั่นเนาะ <laughs> ก็จั่งว่า นี่ล่ะเป็นบุญพี่น้อง บุญเด้อ ผู้ใดถืกเลขก็ถือว่าเป็นบุญ
ค่ะ
เพิ่นว่าหมกปลาแดกแลกช้าง หมกปลาแดกแลกช้าง ส่วนสิได้มา เอา ผู้ลางคนบ่มีบุญก็ไปเอานำผู้มีบุญ มึงซื้อตัวใดล่ะเฮ้ย เอาก็กูซื้อนำแน่ เพราะว่ากูบ่มีบุญ กูขอของเขาแค่ไหนให้ว่าก็ได้มา ผู้ลางคน ผู้ลางคนเขาบอก เอาเนี่ยไปซื้อตัวนี้ได้ไหนได้ไหน เอาให้พร้อมวงกลมให้พร้อมเครื่องซี้แหละ ก็ยังบ่ซื้อ แม่นบ่ ผู้บ่มีบุญเป็นซั่น
บอกจังได๋ก็บ่เอา
บ่เอา คันผู้บ่เอา คันผู้เอามันเขาเจ้าสิงๆ หุงอยู่พุ่นน่ะ อยู่ข้างหัวจั่งซั่นเห็นบ่น่ะ ตัวนี้บ่ เห็นบ่ เขาเจ้าก็ได้นำกันซั่น เห็นบ่ มันเป็น เรียกว่าบุญนำกรรมแต่งพี่น้อง บุญนำกรรมแต่ง ปู่นาคอยู่ได้ซุมื้อนี้ก็ย้อนบุญผลากุศล ในการคิดดีทำดีพูดดี พาพี่พาน้องสวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตตภาวนาแต่ละมื้อ ให้พี่ให้น้องเฮามีอายุวรรณะสุขะพละนั่นละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาสอนมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าเฮาปู่นาคก็บ่แม่นว่าอยู่ดีๆ สิมาเก่งกว่าหม้อขึ้น บ่แม่น เฮาต้องมีพ่อมีแม่ซะก่อน มีพ่อมีแม่รำลึกนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขึ้นมา มันก็มีได้เด้อ เอาฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้ทุกๆ ช่องก็แล้วกัน ที่มาถ่ายทำปู่นาคมื้อนี้ ปู่นาควันนี้มีแค่เลข ฆ้องศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่าพระธาตุดงยาง ให้พี่น้องป้องปายไปพิจารณาคือเลข 785 อายุปู่นาคนั้นเกิด พ.ศ. 2508 อายุ 57 ปีเต็มตอนเช้า ตอนบ่ายมา 58 ปีเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้ส่ำนี้แหละ
ครับ ขอบคุณหลายๆ
ครับ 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 ครับ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ แอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะ แอดกะใส่ไปหมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆ ท่านทักมาเนาะค่ะ ว่าหน้าแอดดูใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะ แอดใช้จริงนะคะ แอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะ แล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ กาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะ ดื่มทุกวันเนาะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะ ถ้ามื้อใดแอดบ่ได้กินกาแฟนะคะ แอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะ ต้องได้กินกาแฟ แอดก็กินตัวนี้นะคะ จะคุมหิวด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนเนาะค่ะ อยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะ รูมนะคะ